มดดำคชาภาเผยดีเจโกบอกจะจัดรายการวันสุดท้ายก่อนเกิดเหตุตกตึกเสียชีวิต ตำรวจเผยไทม์ไลน์กล้องวงจรปิด พบเดินเข้าออกประตูหนีไฟห้ารอบ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โพลิพัทจัดให้เผยคลิปมดดำคชาภาพูดถึงการเสียชีวิตของดีเจโก ตฤณกิจรัตนกุล ดีเจดังแห่งคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟ โดยมดดำคชาภาได้ระบุว่าเขาบอกว่าเมื่อเช้านี้คุณโกยังจัดรายการปกติอยู่เลย เขาบอกว่าจัดรายการปกติ เมื่อกี้ทุกคนบอกว่ายังเจอยังพูดคุย เชาเชาดาด้าบอกยังนั่งพูดคุยกันอยู่เลย แต่เขาพูดในรายการว่าเขาจะจัดรายการวันสุดท้ายแล้ว เขาว่าอย่างนั้น ก่อนที่ทางสำนักข่าวเดลินิวส์จะมีรายงานว่า ตำรวจสน.ทองหล่อได้ทำไทม์ไลน์รายงานผู้บังคับบัญชาเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของดีเจโกดังนี้ช่วงก่อนเกิดเหตุเวลา สิบนาฬิกาสามสิบหกนาที ดีเจโกเข้าพักที่โรงแรม สอบถามพนักงานระบุว่าขณะเช็คอินผู้เสียชีวิตอาการปกติทุกอย่างไม่มีอาการเมา โดยเช็คอินเข้าพักหนึ่งคืน จากการไล่จากกล้องวงจรปิดพบว่าภาพผู้เสียชีวิตเดินเข้าออกประตูหนีไฟห้ารอบ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีและครั้งสุดท้ายรอบที่ห้า เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีจุดที่ผู้เสียชีวิตพลัดตกลงมาคาดว่าจะเป็นบริเวณดาดฟ้าชั้น สิบห้า โดยพบโทรศัพท์มือถือ คีย์การ์ด บุหรี่ ไฟแช็ก และชุดคลุมอาบน้ำเปื้อนของเหลวสีแดงในบริเวณดังกล่าวด้วย เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพบว่าร่างของผู้เสียชีวิตใส่เสื้อแขนสั้นสีดำ กางเกงลายสีดำตัดทอง และสวมรองเท้าแตะของโรงแรม ตกลงมาบริเวณบ้านพักในซอยสุขุมวิท ยี่สิบ ติดกับโรงแรมที่เกิดเหตุข้อสังเกตเบอร์โทรศัพท์ที่ใส่ไว้ในใบลงทะเบียนเข้าพัก คาดว่าไม่ใช่เบอร์จริง เพราะหลังเกิดเหตุพนักงานโรงแรมโทรไป แล้วปลายสายเป็นผู้หญิงรับ แจ้งว่าไม่รู้จักคนชื่อตริน ผู้พบเห็นคนแรกเป็นชาวบ้านที่พักอาคารฝั่งตรงข้าม เห็นจังหวะที่ร่างลอยลงมาที่บ้านตรงข้าม ต่อมาลูกชายเจ้าของบ้านได้ยินเสียงบริเวณขอบรั้วกำแพงบ้าน ฝั่งที่ติดกับโรงแรมออกมาดูจึงพบว่าร่างของผู้เสียชีวิตจึงได้แจ้งพนักงานโรงแรมและประสานกับตำรวจดังกล่าว